รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 13 ค่ะเจอกับน้องแอมจิดาภาอารีธานมาอยู่ในรายการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแอมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดื่มด่ำบรรยากาศกับร้านที่เต็มไปด้วยสวน คาเฟ่ร้านอาหาร และคาเฟ่น้องแมวโอ้โห จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้ค่ะ Brother Garden Cafe and Restaurant ซึ่งตั้งอยู่ย่านอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีใกล้ๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่บรรยากาศดีสุดๆ มาครบจัดเต็มฝากสถานที่แห่งใหม่แห่งนี้ที่จังหวัดปทุมธานีกันด้วยค่ะส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง เรามาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะคุณผู้ชม Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกสังนรงค์เราจะมาพูดคุยกันถึงรถในกลุ่ม MPV ค่ะ ที่เป็นแบบประตูสไลด์ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ขึ้นลงสะดวก ให้ความอเนกประสงค์สำหรับการเดินทางแบบครอบครัว ไปดูนะคะว่าในครั้งนี้มีรถคันไหนให้เราได้เลือกกันบ้างค่ะ Auto Life Event จะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์นี้แต่ละแบรนด์หรือแต่ละค่ายมีการจัดกิจกรรมอะไรต้องมาติดตามกันค่ะ Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมไปถึงทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย อีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดเลยคุณผู้ชม วันนี้ Auto Life on Tour นะคะ อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport เวอร์ชันปี 2024 ค่ะ โดยทริปนี้นะคะ พี่นกจะเดินทางแบบครอบครัวค่ะ ท่องเที่ยวและก็พักผ่อนไปที่ณทรีทาลารีสอร์ทสุดหรูอยู่ที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก MAZDA CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ New MG4 Electric Icon
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ น้องแอมอยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
เราจะมาพูดเกี่ยวกับรถ MPV ที่มีประตูสไลด์คุณผู้ชม หรือว่าถ้าพูดรวมๆก็คือจะเป็นรถอเนกประสงค์ค่ะสำหรับครอบครัว ขึ้นลงสะดวกแถมหรูหราไฮโซเฮ้ย
คือ มันมีรถมินิ MPV แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งแบบประตูสไลด์ 2 รุ่นที่ เป็นรุ่นยอดนิยม เพราะว่าระดับราคาอยู่ประมาณสัก 7-8 แสนจนไปถึง 1 ล้านบาทก็คือ TOYOTA Sienta นะครับ แล้วก็ HONDA Freed แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยรถที่เป็น MPV Multi Purpose Vehicle ที่เป็นแบบ ประตูสไลด์เนี่ยก็จะระดับราคาสูงขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็
ค่ะ
มีความพรีเมียมนะครับ อย่
Luxury ขึ้นเนาะ
างตอนนี้ที่รวบรวมมาประมาณ 7-8 คันนะก็มี Zeekr 009 เป็นMPV ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะแล้วก็ภายในห้องโดยสารนี่มีความกว้างถึง 7.4 ตารางเมตรนะครับราคาก็ 3,099,000 บาทนะครับตรงนี้ 3 ล้านต้นๆนะครับผมก็เป็น 1 คันที่น่าสนใจ
อืม ค่ะ
อีกคันหนึ่งคือ Toyota Majesty นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ทรงของเขาเป็นรถตู้ MPV ประตูสไลด์นะแบบ 11 ที่นั่งนะเบาะนั่ง แบบ 4 แถว 11 ตำแหน่งนะครับ รุ่นเริ่มต้น 1,989,000 บาท เกือบ2 ล้านบาทนะแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยของเขาคือ 2,329,000 บาท ก็ขยับขึ้นไปเป็นพรีเมียม luxury ขึ้นไปนะครับ อีกคันหนึ่งน้องแอมคันนี้ Hyundai Staria นะเป็น
แบรนด์เกาหลีเกาใจค่ะ
ใช่ครับ เป็น DNA ต่อเนื่องมาจาก Hyundai H1 เนี่ยนะครับ Staria นะเป็น MPV หรูสำหรับครอบครัวนะครับ รูปทรงเขาแปลกตานะ เบาะนั่งปรับได้หลากหลายรูปแบบนะ เป็นแบบ
ค่ะ
4 แถวคือ 3 3 2 3 ราคาก็มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะ1,819,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นพรีเมียมเนี่ย2,419,000 บาทนะก็ขยับราคาขึ้นไปห่างพอสมควรนะในรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปนะครับ
ค่ะ
อีกคันหนึ่งนี่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะฮะ
เราเรียกว่า X เผิง
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
โอ้
XPeng X9 นะครับ MPV แบบ 7 ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
ก็ชูจุดเด่นนี่ห้องโดยสารภายในเขา 7.7 ตารางเมตรนะครับ
โอ้โห 7.7
ก็เป็นจุด
คันแรกของเรา 7.4นะ
ครับอันนี้ 7.7 นะครับ ภายในกว้างขวางมากสบายทั้ง 7 ที่นั่งเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าเบาะนั่งแถวหลังเนี่ยสามารถปรับพับราบเรียบได้นะครับ ก็คือนอนได้เลยนะเขาเปิดตัวแล้วก็เปิดให้เห็นนะ แต่ยังไม่เปิดราคาเร็วๆนี้นะผมว่าในวันที่เรา on air อาจจะเปิดราคาแล้วก็ได้นะ เพราะเราอัดเทปล่วงหน้าเนาะมาที่อีกสัก2 สำคัญนะครับ ก็แบรนด์ Maxus นะครับในเครือ MG นะครับก็คือ มี Maxus 9 กับ Maxus 7 มีความแตกต่างกันคือ Maxus 9 เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ ราคาก็ขึ้นไปอยู่ที่ 2,499,000 บาท แล้วก็
อืม
2,699,000 บาทนะครับ แต่คันที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นนะก็คือ
ค่ะ
Maxus 7 นะครับเป็น eMPV พลังงานไฟฟ้าแบบประตูสไลด์ 7 ที่นั่งนะครับ
อืม
ส่วนราคาก็ 769,000 บาทนะ1ล้านกลางๆนะน่าสนใจไหม
ใช่กลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Maxon 9 ก็2ล้าน
2 ล้านกระโดดขึ้นไป2 ล้านกลางนะครับ
2ล้านกลางๆไปเลย ใช่
อีกสักคันนะเกียร์คานิวัล
อันนี้แอมไม่คุ้น
เกียร์คานิวัลเนี่ยอยู่ในตลาดมาตัวเดิมอยู่ในตลาดมานานอันนี้จะเป็นเกียร์คานิวัลใหม่นะครับเป็นLuxury MPV แบบ7ที่นั่งนะครับซึ่งแพลตฟอร์มของเขาคือรถ SUV พอมาทำเป็น MPV เนี่ยมันก็นั่งสบายราคา 2,990,000 บาทก็หย่อน 3ล้านไปนิดหนึ่งนะครับเห็นไหม
เกือบ 3 ใช่ค่ะ แบรนด์ไหนสนใจอยากจะส่งมาให้เรารีวิวนะคะ เพราะว่าใช้จริง แน่นอนก็ติดต่อรายการ Auto Life TV มาได้นะคะ <laughs> ก็ในช่วงนี้ขอบคุณพี่นกสันนรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
กลุ่มตรีเพชรนำโดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลส์จำกัด ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย จัดโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพปีที่ 2 ให้กับบุคคลทั่วไป เพื่อพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกมืออาชีพของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ณ ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่กรมการขนส่งทางบกจังหวัดปทุมธานี โดยปีนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรมที่ ISUZU ให้การสนับสนุนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นจำนวน 35 คน ระยะเวลาการเรียน 5 วันตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งการอบรมแบ่งเป็นทั้งภาคทฤษฎีและภาคฝึกปฏิบัติ โดยผู้เรียนจะได้ฝึกจากรถบรรทุก ISUZU 6 ล้อขนาดกลางรุ่น FFR Euro 5 Max ครับ
สิ่งที่เราสนับสนุนนะครับก็นอกจากค่าใช้จ่ายนะของผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับปีนี้พิเศษมากครับเพราะเราใช้รถKing of Truck ที่เป็น Euro 5 Max นะฮะรุ่นล่าสุดนะฮะซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับในเรื่องของโครงการนี้นะในปีต่อไปด้วยนะครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลนะครับที่ได้สนับสนุนโครงการนักขับรถมืออาชีพนะครับเพื่อเสริมทักษะนะครับแล้วก็สร้างนักขับรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมากครับ
ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและควรจะสนับสนุนต่อเนื่องเขาเรียกว่าพนักงานขับรถอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่จะต้องไปทำให้ระบบการขนส่งของประเทศได้รับการพัฒนาเพราะฉะนั้นคิดว่าเรื่องความปลอดภัยการประหยัดพลังงานต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับผม
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมสุด Exclusive ให้กับลูกค้าสายโซเชียล The Exclusive Story Episode 3 Emotion in Moment เวิร์กช็อปถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนกับรถคู่ใจสำหรับลูกค้ารถยนต์ Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander ทุกรุ่น ณ เจมส์ 500 ซิตี้แคมป์ร่มเกล้าลากูน โดยมีกิจกรรมพิเศษ Emotion Expert Talk ช่วงพูดคุยแบบ Exclusive กับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์จาก Mitsubishi เพื่อให้คำแนะนำการใช้งานรวมถึงฟีเจอร์และเทคโนโลยีของ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ทั้งยังได้สนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพกับพ่อมด TikTok ช่างภาพและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ซึ่งได้ถ่ายทอดเทคนิคพิเศษในการถ่ายรูปถ่ายคลิปด้วยสมาร์ทโฟน ก่อนที่ลูกค้าจะได้ลองปฏิบัติจริงกับกิจกรรมประกวดภาพถ่ายกับรถ Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ที่ได้นำมาจัดแสดงพร้อมโพสต์ภาพถ่ายจากกิจกรรมนี้ลงโซเชียลมีเดียเพื่อรับรางวัลพิเศษจาก Mitsubishi ครับ บริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ชองดาวิด คริสติยองอาเรล รองประธานฝ่ายผลิตภัณฑ์และการตลาด จัดงาน Make a Bold Move with the Kia EV5 ฉลองความสำเร็จของการเปิดตัว Kia EV5 SUV พลังงานไฟฟ้า 100% ขนาดกลาง ที่ให้ความอเนกประสงค์เต็มรูปแบบ พร้อมส่งมอบความบันเทิงและโมเมนต์สุดประทับใจให้กับเหล่าลูกค้า ดีลเลอร์และแฟนๆ ของเจฟชาร์เตอร์ พรีเซนเตอร์ The Kia EV5 ด้วยการมอบประสบการณ์สุดพิเศษผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน ที่ชวนให้ทุกคนได้สัมผัสกับความกล้าไปกับ Kia EV5 พร้อมแท็กทีมเจฟชาร์เตอร์จัดมินิคอนเสิร์ตสร้างโมเมนต์ความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานในค่ำคืนสุดพิเศษแบบจัดเต็ม โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ริดดาร่านำโดยดร.หลินซื่อเหวียน ประธานกรรมการบริหารริดดาร่า New Energy Automobile จัดงานแถลงข่าวณเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อเปิดเผยถึงภาพรวมและแนวทางในการดำเนินงานของแบรนด์ริดดาร่าซึ่งเป็นแบรนด์รถกระบะพลังงานไฟฟ้าในเครือจีรี่โฮลดิ้งกรุ๊ปกลุ่มบริษัทรถยนต์ชั้นนำระดับโลกที่มุ่งมั่นในการพัฒนายานยนต์พลังงานใหม่ โดยได้เผยโฉมริดดาร่า RD6 รถกระบะพลังงานไฟฟ้า 100% คันแรกของเมืองไทย ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทริดดาร่าออโตโมบายประเทศไทยจำกัด ชูนวัตกรรม MAP Multiplex Attract Platform ผสานศักยภาพรถกระบะและรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ดีไซน์โดดเด่นพรีเมียมสะดวกสบายระดับ SUV พร้อมนำเสนอนิยามใหม่ของรถกระบะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครอบครัวคนรุ่นใหม่ ในระดับราคาเริ่มต้นที่ 899,000 บาท ไปจนถึง 1,299,000 บาท พร้อมรับข้อเสนอพิเศษเมื่อจองริดดาร่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับ
Auto Like Knowledge.
นับตั้งแต่ Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่นได้พัฒนารถ Crossover SUV Mazda CX-5 เข้าสู่ตลาดครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2555 ด้วยรูปโฉมสง่างาม สมรรถนะอันทรงพลังของเครื่องยนต์ Skyactiv ทั้งยังมีเครื่องยนต์ให้เลือกมากที่สุดในตลาดถึง 3 แบบ ส่งผลให้ CX-5 ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว จนถึงปัจจุบันมีลูกค้าจากทั่วโลกครอบครองรถยนต์รุ่นนี้ไปแล้วเกือบ 5 ล้านคัน และที่สำคัญคือมีลูกค้าชาวไทยได้เป็นเจ้าของมากกว่า 33,000 คัน สำหรับ Mazda CX-5 Generation แรกสามารถคว้ารางวัลแห่งความสำเร็จมากมายจากทั่วโลก โดยได้เปิดตัวในประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายน 2556 และได้รับความนิยมสูงสุดมียอดขายสะสมถึง 17,365 คัน ตามด้วยเจเนอเรชันที่ 2 เปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน 2560 มียอดขายสะสมจนถึงปัจจุบัน 15,767 คัน ซึ่งเมื่อรวมทั้ง2เจเนอเรชัน Mazda CX-5 ก็อยู่ในการครอบครองของลูกค้าคนไทยไปแล้วกว่า 33,132 คัน โดยปัจจัยหลักสำคัญประกอบด้วยเทคโนโลยี Skyactiv การออกแบบที่เรียบง่ายแต่งดงาม Kodo Design Soul of Motion รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายครบครันครับ ด้วยความสำเร็จของ Yaris ATIV กับยอดขายสะสมตั้งแต่เปิดตัวในปี 2560 จนถึงปัจจุบัน ด้วยตัวเลขกว่า 242,000 คัน บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ต่อยอดความสำเร็จของซีดานยอดนิยมรุ่นนี้ด้วยรุ่นพิเศษ Special Edition กับ Yaris ATIV Nightshade สะกดทุกสายตาด้วยการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในที่สปอร์ตพรีเมียมยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยสีภายนอก two-tone พร้อมสีใหม่ Cement Grey ภายในห้องโดยสารโทนสีดำสปอร์ตพรีเมียม มาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เทคโนโลยีเชื่อมต่อล้ำสมัย และฟังก์ชันความปลอดภัยครบครัน โดยมากับระดับราคาที่ 699,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นมากมายครับ เพื่อพิสูจน์ความทนทานต่อการใช้งานของ Ford Ranger Ford ได้ทดลองสถานการณ์การใช้งานที่หนักหน่วงของลูกค้าในระยะเวลา 10 ปี ด้วยการทดสอบเปิดปิดประตูมากกว่า 100,000 ครั้ง ซึ่งถือเป็นการทดสอบที่เข้มข้นไม่แพ้การทดสอบรถด้านอื่นๆ ในระหว่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเป็นการทดสอบเปิดและปิดประตูหน้าและหลัง โดยใช้แขนไฮดรอลิกอัตโนมัติติดภายในรถ 2 ตัวและนอกรถ 2 ตัว เพื่อทดสอบจำลองการใช้งาน 10 ปีให้เสร็จสิ้นภายใน 1 เดือน โดยได้ทดสอบอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน ครอบคลุมทุกรูปแบบการเปิดปิดประตู ตั้งแต่น้ำหนักแบบเบามือไปจนถึงการปิดอย่างแรง รวมถึงความเร็วของการเปิดปิดที่แตกต่างกัน ภายใต้อุณหภูมิที่หลากหลาย ตั้งแต่ติดลบถึง 40 องศาเซลเซียส ไปจนถึงอุณหภูมิที่ร้อนระอุถึง 80 องศาเซลเซียสครับ Great Wall Motor ประเทศไทย ยกระดับมาตรฐานงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ภายใต้ชื่อ GWM Certified Body and Paint โดยนำร่องในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมด 6 แห่ง และในอนาคตยังวางแผนที่จะขยายศูนย์บริการไปทั่วประเทศ เพื่อเน้นการพัฒนางานบริการหลังการขายให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้วยการสร้างมาตรฐานการให้บริการที่มุ่งเน้นคุณภาพสูงสุดในทุกขั้นตอน ด้วยนวัตกรรมการซ่อมสีแบบสูตรน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังให้ความทนทานในทุกสภาวะการขับขี่ นอกจากนี้กระบวนการซ่อมยังถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วทันใจ สามารถซ่อมรถได้ทันทีไม่ต้องรอบริษัทประกันอนุมัติงานซ่อม ในกรณีที่ความเสียหายตรงตามใบเคลมและมีมูลค่าไม่เกิน 25,000 บาท และยังสามารถนัดหมายเข้าซ่อมได้อย่างง่ายดายผ่าน GWM Application ครับ มิชลินพัฒนายางรุ่น K1 ขึ้นเป็นพิเศษเพื่อ Ferrari F80 โดยเฉพาะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจาก Michelin Pilot Sport Cup 2R โดยมิชลินเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ขั้นตอนแรกและสามารถก้าวข้ามทุกข้อจำกัด ในด้านสมรรถนะการขับขี่บนถนนแห้งด้วยทักษะความรู้ความชำนาญทางวิศวกรรมที่เหนือกว่า โดยใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเพียง 15 เดือนเท่านั้น ส่งผลให้ได้ยางรุ่นที่ดีที่สุดเท่าที่มิชลินเคยพัฒนาให้กับเฟอร์รารี่ด้วยการผสาน 2 ความพิเศษล่าสุดคือเทคโนโลยีใหม่จากกีฬามอเตอร์สปอร์ตและกระบวนการผลิตรูปแบบใหม่เข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยางรุ่นดังกล่าวยังเป็นยางที่มีหน้ากว้างที่สุดเท่าที่มิชลินเคยผลิตให้กับเฟอร์รารี่โดยยางล้อหน้ามีขนาดมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ 285 30 R20 ส่วนยางล้อหลังมีขนาดอยู่ที่ 345 30 R21 ซึ่งเป็นขนาดยางสำหรับรถซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้พี่นกศักดิ์นรงค์อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ เวอร์ชันปี 2024 ซึ่งได้รับการปรับรายละเอียดทั้งภายในและก็ภายนอก รวมไปถึงเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรจาก Pickup Triton โดยทริปนี้พี่นกจะเดินทางเป็นแบบครอบครัวค่ะ ไปท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนที่ณทรีทาลารีสอร์ทสุดหรูอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามไปชมกันเลยค่ะ
Auto Like on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Mitsubishi Pajero Sport เวอร์ชันปี 2024 นะครับซึ่งถือว่าได้รับการปรับโฉมเมื่อระยะเวลาไม่นานนี้นะครับเป็นการปรับรายละเอียดภายนอกและภายในนะครับคุณผู้ชมดูครับโฉมภายนอกและภายในนะครับหลังจากที่ได้รับการปรับเปลี่ยนนะครับก็ถือว่ามีความสดใหม่และมีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนฝูงในกลุ่มของรถ PPV นะครับโดยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้ก็นำเครื่องยนต์จาก Mitsubishi Triton ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะครับแรงม้าที่ให้มาคือ 184 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่
430 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเกียร์ครับจากเดิมคือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับก็ลดเหลือ 6 สปีดครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดภายนอกและภายในแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะเดินทางแบบเป็นครอบครัวนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามครับเป้าหมายของเราอยู่ที่รีสอร์ทที่ชื่อว่านัททีธารานะครับรูปแบบการเดินทางทั้งหมดนี้มีความน่าสนใจ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยแม้ว่าโมเดลของเขาเนี่ยจะอายุถึง 8 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ PPV เพื่อนเพื่อนฝูงต่างๆ คู่แข่งต่างๆ ก็ถือว่าการบรรทุกสัมภาระไม่แพ้ใครนะครับ แถมด้านท้ายเนี่ยนะครับในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระสามารถเปิดขึ้นมาเพื่อเก็บสัมภาระได้อีกจำนวนหนึ่งนะสามารถไว้รองเท้าได้อะไรประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ให้ความอเนกประสงค์ในการเดินทางดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ก็ไปดึงเครื่องยนต์ของ Mitsubishi Triton ใหม่นะครับขนาด 2.4 ลิตรมาใช้นะครับ เพราะว่าเพื่อให้ผ่าน Euro Step 5นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรองใครนะครับกับการขับขี่นะครับที่สำคัญคือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ รูปแบบการเดินทางรวมถึงรายละเอียดแล้วก็บรรยากาศการเดินทางก็สัมผัสไปด้วยกันครับคุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชมครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับนาทีธารานะครับรีสอร์ทสุดหรูริมคลองบางคนทีนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับการเดินทางในระยะทางอยู่ประมาณสัก 120 กิโลเมตรนะฮะเดินทางแบบสบายๆนะใช้เวลาอยู่สัก ชั่วโมงปลายๆนะไม่ถึง 2 ชั่วโมงเราก็เดินทางมาถึงที่นี่นะครับเราจะ ค้างกันที่นี่ 1 คืนนะครับทำกิจกรรมที่นาทีธาราแห่งนี้นะครับก่อนที่วันรุ่งขึ้นเราจะพูดคุยกันถึงบทสรุปของ Mitsubishi Pajero Sport 2024 คันนี้กันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็น 2 วัน 1 คืนนะครับที่ได้อยู่กับสถานที่สำหรับครอบครัวนะครับสำหรับนาทีธาราที่จังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้นะครับเป็นเวลาคุณภาพจริงๆครับและยิ่งได้อยู่กับรถสำหรับครอบครัวอย่าง Mitsubishi Pajero Sport เวอร์ชันปี 2024 คันนี้นะครับคือในส่วนของภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยแม้ว่าในเรื่องของอายุโมเดลนะครับเขาจะ นานถึง 8-9 ปีแล้วนะครับแต่ในเรื่องของอย่างที่ผมบอกคือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกและภายในนะครับ คุณผู้ชมดูดิคือความสวยงามของเขาหลังจากที่ปรับโฉมนะครับก็ไม่ได้เป็นสองรองใครในสำหรับ เพื่อนๆในกลุ่มของรถ PPV เลยนะครับขณะที่ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร กับแรงม้าที่ให้มา 184 แรงม้านะครับ 430 นิวตันเมตรนั้นนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ผมทำได้อยู่ถึง 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ถ้าใช้งานในเมืองก็จะลดลงไปนะครับก็ผมถือว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและสำหรับระดับราคานะครับในรุ่นเริ่มต้นที่ราคา 1,300,000 ปลายๆจนถึงรุ่นท็อปคันนี้ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกับการตกแต่งพิเศษและการตกแต่งที่เต็มพิกัดขนาดนี้นะครับกับราคา 1,600,000 ปลายๆเนี่ยสำหรับผมเมื่อเทียบกับเพื่อนฝูงแล้วนะครับราคาแข่งขันได้สมรรถนะแข่งขันได้รายละเอียดแข่งขันได้เรื่องของความปลอดภัยแข่งขันได้นะครับดังนั้นสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการรถสำหรับครอบครัวนะครับรถ PPV ที่เดินทางได้แบบเป็นครอบครัวนะครับบรรทุกสัมภาระได้เต็มพิกัดนะครับแล้วก็เรื่องของการเดินทางแบบไปไหนไปกันได้แบบสะดวกสบายนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เวอร์ชันปี 2024 ผมว่าน่าสนใจครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
บรรยากาศดีมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนได้มาพักผ่อนอยู่ไม่ไกลกรุงเลยนะคะ กับร้าน Barter Garden Cafe and Restaurant ค่ะ ซึ่งใครที่แบบชื่นชอบนะสายคาเฟ่ก็มีร้านอาหารก็ได้แถมถ้าใครชอบน้องแมวเมียวเมียวน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ น้อง ๆ ขี้อ้อนสุด ๆ เลย สนใจยังไงแวะมาได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยากรู้รายละเอียดอื่น ๆ เพิ่มเติมก็สามารถติดตามแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับพบกับน้องแอม แล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งแบบนี้เลยค่ะ และฝากติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Auto Life TV YouTube ค่ะ Auto Life TV Channel เว็บไซต์ autoliketv.com และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ของเราค่ะ Auto Life TV ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมาก ๆ เลยค่ะ ฝากเรื่องราวดีๆ ของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 13 แล้วนะคะ มากดติดตามแล้วก็อัปเดตวงการยานยนต์ไปด้วยกันแบบนี้ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ